คุณผู้ชมครับวันนี้เราก็จะมาติดตามเรื่องราวของราคาหมูหรือว่าราคาสุกรหน่อยนะครับ หลายคนคงสังเกตนะครับว่าเวลาเราไปซื้อเนื้อหมูตามห้างสรรพสินค้าหรือว่าตามตลาดราคามันค่อนข้างที่จะสูงนะแพงมากนะครับแล้วก็ไม่ลดราคาลงด้วย แต่ราคาหมูหน้าฟาร์มราคาถูกนะตอนนี้ที่จังหวัดพัทลุงทางกลุ่มผู้เลี้ยงหมู หรือว่าเลี้ยงสุกรแถวของจังหวัดพัทลุงก็ได้เข้าพบกับพาณิชย์จังหวัดพัทลุงนะครับเพื่อเรียกร้องให้มีการแก้ไขปัญหาราคาหมูหน้าฟาร์มตกต่ำนะฮะตอนนี้ราคาเหลือเพียง 82 บาทต่อกิโลกรัมนะครับก็ทำให้พี่น้องเกษตรกรได้รับความเดือดร้อนนะฮะอย่างที่ผมว่านะครับราคาหมูหน้าฟาร์มตกต่ำแต่ราคาหมูเนื้อแดงเนี่ยราคายังคงที่ครับ ที่บริเวณพักดีฟาร์มนะครับเลขที่ 85 ตำบลแพรกหาอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงนายกอบทวนดำพาณิชย์จังหวัดพัทลุงและก็นายอรุณอินทรสระนะฮะพลังงานจังหวัดพัทลุงพร้อมเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์จังหวัด พบกับตัวแทนของเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรหรือว่าเลี้ยงหมูนะครับโดยมีนายพักชูขาวและนายเฉลิมพลมานันตะพงศ์นะครับตัวแทนกลุ่มผู้เลี้ยงสุกรในจังหวัดพัทลุงในฐานะกรรมการสมาคมการค้าสุกรภาคใต้และเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรรายย่อยก็ได้เรียกร้องให้รัฐช่วยแก้ไขปัญหาเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกร นะฮะผู้เลี้ยงสุกรในพื้นที่ภาคใต้หลังจากได้รับความเดือดร้อนจากหนักเนื่องจากปัจจุบันราคาหมูหน้าฟาร์มหรือว่าราคาสุกรนี่แหละนะฮะตกต่ำเหลือเพียงกิโลกรัมละ 82 บาทจากเดิมที่ราคาสุกรหน้าฟาร์ม จะอยู่ที่ 92 บาทนะฮะลดลงมา 10 บาท ทางกลุ่มผู้เลี้ยงสุกรจึงได้ส่งตัวแทนเข้าเรียกร้องกับรัฐบาลให้มีการแก้ไขอย่างต่อเนื่องนะฮะเนื่องจากหมูกล่องหรือว่าหมูหนีภาษีนำเข้าจากต่างประเทศทะลักเข้าไทยทั้งปัญหาสุกรไทยไม่สามารถส่งออกได้จึงเรียกร้องให้ภาครัฐแก้ไขปัญหาดังกล่าว นายกอบทวนดำพาณิชย์จังหวัดพัทลุงก็บอกว่าได้มาเข้ามารับทราบปัญหาของกลุ่มผู้เลี้ยงสุกรในจังหวัดพัทลุงหลังจากที่สมาคมการค้าผู้ค้าสุกรภาคใต้และก็เกษตรกรผู้เลี้ยงรายย่อย ได้รับความเดือดร้อนจากราคาหน้าฟาร์มตกต่ำและก็มีแนวโน้มที่จะลดลงอีกนะครับและจากการพูดคุยเบื้องต้นก็ได้แนวทางคือทางสมาคมยังคงพยุงราคาไว้ ที่ราคา 90 บาทก่อนนะครับจากนี้เรื่องดังกล่าวก็จะเสนอต่อไปยังกระทรวงพาณิชย์เพื่อรับทราบปัญหาและแก้ไขอีกครั้งหนึ่งนะครับในส่วนของการลดต้นทุนการผลิตเรื่องของการใช้พลังงานทดแทนในฟาร์ม จากระบบโซลาร์เซลล์พลังงานจากแสงอาทิตย์เบื้องต้นก็จะมีเจ้าหน้าที่ให้ไปให้ความรู้ความเข้าใจก่อนจากนั้นหากเกษตรกรผู้ใดมีความต้องการที่จะให้เจ้าหน้าที่ทางด้านพลังงานเข้ามาช่วยเหลือและหากเกษตรกรผู้เลี้ยงรายใดอยากจะติดตั้งระบบดังกล่าวก็จะลดต้นทุนค่ากระแสไฟฟ้าได้เกือบครึ่งหนึ่ง
เป็นความกังวลของสมาคมนะครับใน ส่วนของเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรในจังหวัดพัทลุงนะครับว่า แนวโน้มราคาสุกรมีชีวิตจะมีราคา ลดลงไปอีกนะครับ แต่วันนี้หลังจากที่ได้มาคุยกับทางสมาคม แล้วก็ผู้แทนของเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรนะครับ ก็ได้แนวทาง อย่างหนึ่งก็คือให้สมาคมยังคง พยุงราคาไว้ก่อนในราคาที่ 92 บาทนะครับ ก็เป็นแนวทางหนึ่งนะครับในการรักษาระดับราคา
ทางด้านนายพักชูขาวเจ้าของพักดีฟาร์มนะฮะ เจ้าของฟาร์มสุกรรายใหญ่ในพื้นที่จังหวัดพัทลุงและก็เป็นกรรมการสมาคมการผู้ค้าสุกรภาคใต้ก็บอกว่าวันนี้ราคาสุกรหน้าฟาร์มของจังหวัดพัทลุงจะเหลืออยู่ที่ 82 บาทนะครับซึ่งราคาดังกล่าวทำให้ผู้เลี้ยงสุกรขาดทุนและได้รับความเดือดร้อนในขณะที่วัตถุดิบต่างๆในการเลี้ยงสุกรยังราคาสูงเหมือนเดิมและก่อนหน้านี้ราคาสุกรหน้าฟาร์มก็จะอยู่ที่ 92 บาท สาเหตุที่ทำให้ราคาสุกรหน้าฟาร์มตกต่ำอย่างต่อเนื่องก็มาจากหมูกล่องหรือว่ามีเนื้อหมูหนีภาษีจากต่างประเทศนำเข้ามาในประเทศไทยเป็นจำนวนมากและล่าสุดมีการจับได้ที่จังหวัดสงขลาประมาณ 12 ตัน ล่าสุดทราบว่าหมูกล่องหรือว่าเนื้อหมูหนีภาษีนำเข้าจากประเทศมีเรือขนาดใหญ่ลอยลำกลางทะเลนะครับเตรียมทะลักเข้ามาในประเทศไทยอีกกว่า 30 ลำจึงอยากให้รัฐบาลเร่งปราบปรามขบวนการลักลอบนำเนื้อสุกรกล่องจากต่างประเทศเข้ามาในประเทศไทย นอกจากจะทำให้ราคาสุกรหน้าฟาร์มตกต่ำแล้วก็ยังเสี่ยงกับปัญหาเรื่องความปลอดภัยหรือว่าโรคติดต่อของผู้บริโภคด้วยนะครับ
สาเหตุเพราะว่าหมูกล้องเข้ามามากเกินมาทำให้ราคาผันผวน นั่นแหละ คือประเด็นว่า วัตถุดิบแต่ละตัวแต่ละตัวมันขึ้น 50-60% เมื่อก่อนวัตถุดิบมันถูก มันอยู่ได้ตอนนี้มันอยู่ไม่ได้แล้วขาดทุนตวงประมาณ1,000แล้วตอนนี้ มันมาทางเรือนะ ตอนนี้เห็นว่าลอยลำอยู่36ลำนะ36ลำ ลอยลำอยู่นี่มันมาขึ้นหน้าท่าเรือ สงขลา12 ตันสมาคมยอมเอาเบี้ยออกไปให้ ค่าขวาง ตัน12 ตันนี่ 20,000
ครับก็เป็นปัญหาที่จะต้องแก้ไขกันต่อไปนะครับอันนี้ก็ทั้งเรื่องหมูกล่องหรือว่าสุกรเนื้อสุกรที่นำเข้ามาจากต่างประเทศโดยการหลบเลี่ยงภาษีหรือว่าหนีภาษีมาทางเรือนะฮะก็เป็นการที่พี่น้องประชาชนผู้บริโภคทั้งหลายก็ไม่ปลอดภัยอย่างที่เขาว่านั่นแหละนะครับเพราะว่าไม่มีการตรวจสอบว่าหมูที่นำมาจากต่างประเทศนั้นมีความปลอดภัยหรือว่ามีโรคติดต่อที่สามารถที่จะติดต่อมาสู่คนได้สูงขนาดไหนนะครับรวมทั้งราคาเนื้อหมูในตลาดนะฮะก็ยังสูงอยู่นะครับแต่ว่าราคาหมูหน้าฟาร์มนี่ตกต่ำมากจาก 92 บาทเหลือ 82 บาทนะครับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดพัทลุงก็เลยเข้าไปเรียกร้องกับทางพาณิชย์จังหวัดให้ช่วยกันแก้ไขต่อไปนะครับขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีมข่าวประชาสัมพันธ์จังหวัดพัทลุงติดตามรายละเอียดความเคลื่อนไหวรายละเอียดเหล่านี้นะครับจากทีมงานของเราในช่วงต่อไปครับสวัสดีครับ